Oh God, here goes. I lost all feeling from my head to my toes. You said some shit that I can't let go, so just stay tuned for the rest of the show. So have you ever felt betrayed? Switches how you see things, realize something needs change. 'Cause I know you got me fucked up, let me show you what's up. 'Cause enough is enough. I'll take a face full of pavement just to make a statement. I know there's no turning back.
CookieLand Shop บริการรับเติมเกมราคาถูกปลอดภัยมั่นใจได้แน่นอนสำหรับใครที่ชอบเติม ROV ราคาถูกกว่าเติมเองนะครับ สามารถทักร้านไปได้เลย ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop สวัสดีครับผมวันนี้เรามาเล่นโบบารอนตัวถนัดของเราบอกเลยว่าผมโคตรจะถนัด เพราะว่าช่วงนี้ผมเล่นแต่โบบารอนค่อนข้างจะบ่อยเลยนะครับ สังเกตจาก stream ผมก็หยิบค่อนข้างบ่อยเนื่องจากตัวมันปรับมามันค่อนข้างเก่งเลยนะ แต่ว่าถามว่ามันถึงขั้นต้องแบนถึงขั้นต้องโกงขนาดนั้นมันก็ไม่ขนาดนั้นนะครับผม แต่มันเล่นสนุกขึ้นเยอะจริง ๆ จากการสไลด์อะไรของมันอะมัน cooldown เร็วขึ้นอะไรเงี้ยทำให้มันจ่าย damage ได้แบบต่อเนื่องทำให้มันแบบพิ้วมากขึ้น เล่นง่ายชอบสำหรับใครที่คิดต่างจากผมก็สามารถคอมเมนต์บอกมาได้นะว่าทำไมถึง ชอบเล่นโบบารอนหรือว่าไม่ชอบตัวมัน สามารถพิมพ์บอกกันได้ มาครับเข้าสู่เกมกันดีกว่า ต้นเกมเหมือนเราจะโดนเวฟ buff แดงไปนะ ผมก็เลยพาป่ามาเอา buff แดงฝั่งข้ามเหมือนกันนะ แถมเกมนี้เราเจอเป็นป่าของข้ามเป็นบิวโรด้วยนะ บอกเลยว่าตัวมันก็เก่งในระดับหนึ่งเหมือนกัน แล้วก็พาป่าหาเงินครับเวทให้หมด <laughs> เวทได้เท่าที่จะเวทได้แหละ กลับมารับคลิปแล้วก็เดี๋ยวไปแท็กป่าต่อเลย โอเคสวย ขออนุญาตแท็กนะ ตัวนี้ไม่ได้ขอแท็กอีกตัวหนึ่ง <laughs> แต่ว่ารอเลี้ยวก็ตัดป่าเราเหมือนกันนะดูดิ ตรงเลนกลางอ่ะ ก็ตัดป่าเราเฉยโอ้โหแล้วบิวโลเขาโกรธนะเหมือนจะโกรธผมหรือเปล่าเนี่ยอะไรเนี่ย โอ้โหลำรัวลำรัว <laughs> แต่ไม่เข้าเท่าไหร่ เหมือนจะเบาๆไปหน่อยต้นเกมหรือเปล่า แต่ถ้าได้ต่อเนื่องก็น่าจะแรงอยู่ ช่วงต้นเกมเราก็ไม่มีอะไรมากนะ ฟาร์มไปเรื่อยๆ รอเวลรอของนะ นี่ ตัดมาเวล7เลยแล้วกัน <laughs> แล้วเหมือนพี่ไบรอนเขาอยากจะเล่นผมหรือเปล่าเนี่ย อ้าวโดนตอดไปครึ่งหลอดนะ เอ้ยจะเอานะเนี่ย อ้าวนี่ผัก นี่จอด เอ้ย หรือว่าป่าเขามาวะ ก็คือไบรอนเขาห้าวจริงเลือดแค่นี้ ผมว่ามันต้องมีตัวซ้อนแหละ มาถ้าเขาเข้าเดี๋ยวผมเล่นเลย นี่ไง สไลด์กด ulti ไปเลย เหยียบหน้าไป เอ้ยนี่ไงมีตัวซ้อนจริงฟินิกว่ะ แล้วอะไรเนี่ยฟินิกป่าเหรอ หรือใครป่า งงไปหมดแล้ว แต่ว่าผมไล่เก็บฟินิกก่อนแล้วกันตอนนี้สไลด์ไปอีกทีนึงเรียบร้อย เหมือนผมจะเข้าใจผิดนะ สงสัยบิวโลเขาจะเป็นแบบโรมมิ่งหรือเปล่า แล้วฟินิกป่าหรือเปล่า หรือว่าเขาแย่งป่ากันหรือเปล่า <laughs> ไม่รู้เหมือนกันวะ ถ้าเขาแย่งป่ากันนี่สบายหวือสบือโบเลยนะเนี่ย เราก็ได้ตอดป้อมไปเกือบครึ่งหลอดนะ แต่ว่าเลนล่างสบายจัดอะดูดิ3 ต่อ 3 ต่อ 4อะเพราะว่า fight เมื่อกี้เขาแยกมาบน2คนไง น่าจะแตกนะ ป้อมนี้ โอเค ขออนุญาตเก็บเลือดก่อนแล้วกัน ไบรอนอยากเล่นเนาะนี่ไงผักสไลด์ตีสไลด์ตีตีตีผักออกสวยตีนี่ <laughs> โคตรป่วนอะ คือแบบใน patch นี้ผมว่าไบรอนมันน่าจะแก้ไอ้โบบารอนไม่ได้แล้วนะทุกคน ตัวที่แก้โบบารอนได้แบบ work work ก็มีฉีมีมาลอดนะที่ผม เล่นเจอมาแล้วแบบ กดเลนลำบากอะ่ะมี2คนมี2ตัวที่แบบผมมองว่าแก้โบบารอนได้แบบขาดๆเลย ฆ่าไม่ได้โบบารอนฆ่าไม่ได้แน่นอนฉีกับมาลอด แต่ว่าส่วนจะฆ่าโบบารอนได้ไหมมันขึ้นอยู่กับจังหวะอีกทีนึง เพราะว่าโบบารอนถ้าคนเล่นดีๆมันก็สไลด์ท่าหนึ่งหนีได้แบบชิวๆเหมือนกัน โอเค ตอนนี้เป็นเหมือนทีมเราจะเกมนำแล้วนะหลังจากที่เราปิดสกอร์มาได้2ตัวก็ กลายเป็นสกอร์ 11-8 นะทีมเราก็เอาเรื่องอยู่บอกเลยว่ายูเยี่ยงหวานเจี๊ยบเอ้ยแล้วฟินิกเขาพยายามจะตี object ผมว่าผมไหวกับฟินิกนะดูเวลเขาดิผมจะเวล10แล้วอ่ะเขาเพิ่งเวล9อ่ะ แล้วกด ulti เหยียบหัวไปเลยแล้วแก๊กดึงโดนโอ้โหผมสไลด์อดักอนาคตก็ไม่เป็นไรไม่ต้องโฟกัสฟินิกและโฟกัสตัวที่อยู่ใกล้ก่อนแล้วกันขอเก็บโบบารอนไปก่อน ฟินิกให้รอเลี้ยวไป โอเค ขอทีนึง สวย แล้วรอเลี้ยวไปเก็บฟินิกได้นะของเรือเพื่อนฝากเก็บหน่อยแล้วกัน <laughs> โอเครอเลี้ยวไปรับบนให้เรานะเดี๋ยวเราดัน creep กลางดัน wave กลางไปเลย ได้ป้อมกลางมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับโอเคป้อมล่างก็น่าจะแตกเหมือนกันเอลสูกำลังพยายามดันอยู่ส่วนผมก็เวียด creep ป่าเล็กน้อยโอ้โหไอ้มันม่วงมันทะลุมาได้ไงเนี่ยโอ้โห น่าจะได้อีกป้อมหนึ่งนะบิวโลเขาเป็น roam หรือเปล่าเนี่ยน่าจะกันบ้านไม่ได้หรอก โอเค เดี๋ยวเราไปต่อด้านบนเลย แต่ว่าก่อนจะไปต่อเราก็เป็นโบบารอนนะมันเป็นตัว late game ที่ต้องใช้ของเยอะเพราะฉะนั้นก็แนะนำให้ฟาร์มระหว่างเดินไปเอ้ยใส่นัวกันแล้วอ่ะรอเลี้ยวเปิด ulti ลำแต่ว่าแกล็กโดนไถไปล่วงไปก่อน1ตัวผมสไลด์ไปเก็บที่วีล่ามาก่อนนะหลังจากนั้นก็โฟกัสที่ทีรีแต่เหมือนรอเลี้ยวเราจะล่วงไปแล้วแบบนี้โอ้โหโบบารอนรอดไปได้ว่ะเสียดายจัดแต่ว่าป้อมนี้ขอแล้วกันจากการชนะ fight เราก็ได้ป้อมบนมาเพิ่มอีก1ป้อมนั่นเองนะครับทุกคนเกมตอนนี้บอกเลยว่าทีมเรานำมากๆนะมีโอกาสปิดจบฝั่งข้ามได้ง่ายมากๆเลยถึงแม้ว่าทางด้าน score kill จะสูสีกันอยู่แต่ว่าป้อมอ่ะทีมเรายังไม่แตกสักป้อมเลยแล้วทีมเขาเหลือแต่ป้อมในอ่ะผมก็พยายามเวทนะครับผมตัด buff ฝั่งข้ามอะไรเงี้ยทำให้ทีมเราได้เปรียบมากขึ้นเขาจะได้แบบฟาร์มยากๆหน่อย โอเคแล้วเหมือนคีล่าเขาอยากได้มันม่วงหรือเปล่าเนี่ย หนอนม่วงตีหน่อยเพื่อนสวย พันนิดพร้อมแล้วแบบนี้น่าจะได้แบบไหวชิวเฮ้ยวีล่าอยู่ข้างหลังแบบนี้ผมสไลด์เข้าไปรับ damage เลยจริงๆกะจะสไลด์ไปฆ่าแหละแต่วีล่าเขาหนีไปแล้วเลยโฟกัสไปที่ฟินิกแทนแบบนี้โอ้โหฟินิกรอดไปเฉยแต่ว่าผมโฟกัสวีล่าเหมือนเดิมไล่ฆ่าทีริต่อคีล่าที่ตี object เสร็จแล้วก็มาช่วยรอเลี้ยวที่เคลียร์ creep กลางเสร็จแล้วก็มาปิดเหมือนกันแต่ว่า kill นี้จะเป็นของใครไปไม่ได้นอกจากโบบารอนตัวนี้เรียบร้อย triple kill เป็นที่เรียบร้อยครับผมจริงๆช็อตนี้น่าปล่อย object มากเลยครับน่าจะปล่อยมันม่วงไปเคลียร์ล่างอะไรเงี้ย เพราะว่าฝั่งข้ามเขาตายไปถึง3แบบนี้เราก็จะ set wave ง่ายถ้าไม่ปล่อยแบบเนี้ยเอลสูก็นั่งเคลียร์ wave ล่างไปเถอะทีนี้เราก็ขึ้นบ้านยากนะรอเลี้ยวก็ติด creep กลางครับผมพยายามที่จะบีบขึ้นเพราะว่ารู้ว่า late game ไม่ไหวแน่นอนเพราะว่าฝั่งข้ามมี carry ถึง2แล้วตัวเราล้วงไม่ได้โหดขนาดนั้นนะเปิด ulti อยากจะตีป้อมครับแต่ฝั่งข้ามก็มีฟินิกโยน ulti เคลียร์ creep มาเหมือนกันโอ้โหสรุปป้อมบนไม่ได้ครับป้อมกลางก็ไม่ได้และป้อมล่างก็ไม่ได้เหมือนกันนะเพราะว่าฝั่งข้ามเกิดมาแล้ว5คนนะเราก็ต้องรอ set wave อีกรอบหนึ่งนะจริงๆช็อตนี้ถ้าอยากได้เปรียบควรเปิดมังกรนะทุกคนเพราะว่าฝั่งข้ามจะติดมันม่วงอยู่แล้วเราก็จะได้2 buff แบบชิวๆนะแต่ว่าอันนี้คีร่าเลือกที่จะปล่อย dark ตรงกลางนะแล้วก็กลับไปฟาร์มนะ ถ้าทำแบบนี้ทีมเราจะไม่ได้อะไรผมบอกก่อนเลยว่าทีมเราจะไม่ได้อะไรเลยขึ้นบ้านก็ไม่ได้ object ก็ไม่ได้แต่อันนี้ทีมเราพยายามมารวมบนเพื่อที่จะดัน wave แล้วก็ปิดป้อมสักป้อมหนึ่งอะไรเงี้ยน่าจะประมาณนั้นนะพี่แก๊กที่ดึงลมคมกิบตัวมันไม่ได้โกงนะแก๊กถ้าดึงไม่โดนแต่ว่าอันนี้ดึงไม่ค่อยโดนเท่าไหร่ก็ไม่โกง <laughs> โอเค dark มาตรงกลางนะแต่ว่าฝั่งข้ามมันมีตัวเคลียร์ค่อนข้างเยอะเลยนะแก๊กก็โดนไถเข้าไปเอลสูก็พยายามมาช่วยตีแล้วแหละแต่ว่ามัน creep มันหมดอ่ะเราก็ได้แต่การ fight อ่ะแล้วฝั่งข้ามเขากันบ้านเป็นด้วยไงดูดิ เขาเสียคนแต่ว่า creep เขาเคลียร์ได้2 ต่อ 3แบบนี้โอ้คีร่าเจ็บหนักกระโดดเข้าไปเหยียบเหมือนจะเหยียบไม่โดนหรือเปล่าทำให้ทีริจัดการคีร่ามาได้แล้วช็อตสุดท้ายพี่เอลสูเลือกที่จะกด ulti ด้วยคือถ้าตีก็ตายแล้วอ่ะแล้วผมก็โยนตามไงช็อตนี้จริงๆรอ ulti ก็ได้นะถ้าอยาก kill จริงๆอ่ะรอ ulti แล้วขึ้นกลางอย่างเงี้ยผมว่าน่าจะได้แบบป้อมกลางป้อมบนแบบชิวๆแต่ก็ไม่เป็นไรครับคนเรามันมีผิดพลาดกันได้เนาะทุกคนเหมือนเพื่อนเราจะใส่นัวกันอีกแล้วไล่ฆ่า roam ฝั่งข้ามอย่างเมามันรอเลี้ยวสไลด์โอ้โห 2-5 โอ้ฝั่งข้ามเดินเติมกันอย่างไวแต่ทีมเราเติมกันช้ามาก พี่เอลสูก็อยู่ล่างแล้วคีร่าจะมาปิด 2-5 มันจะไหวเหรอคีร่า ต้องปล่อยแล้วมังกรเนี่ย dark ตัวนี้ต้องปล่อยแล้ว รอเลี้ยวพิมพ์มาบอกเอา carry ก่อนใครจะเอาวะเนี่ย ผมสไลด์ไปล่อ skill วีล่านะแต่ว่าก็ไม่ไหวแล้วนะถ้าผมฝืนเข้าไปก็น่าจะร่วงแต่เหมือนคีร่าจะโดนไล่ไปนะเอลสูที่รับอยู่ตรงกลางก็เหมือนจะสู้ได้เก็บเป็น support ฝั่งข้ามมาได้แล้วก็เสียป่าไปฝั่งเราฝั่งข้ามปล่อย dark ที่เลนบนนะเพราะว่าไม่มีคนมาเคลียร์ creep กับผมนะโอเคเราเสียป้อมครั้งแรกตอน12นาทีพอดีเลยนะฝั่งข้ามได้มันม่วงไปตอน12นาทีโห พอดีจัดเสียป้อมกลาง timing เราก็เล่นยากขึ้นในระดับหนึ่งนะผมดูทรงแล้วผมต้องรอเคลียร์มันม่วงนะ แต่อันนี้เห็นไบรอนอยู่ในพุ่มนะเราก็พยายามไล่ไปก่อน ช็อตนี้ตรงกลาง 3-1 จะปิด kill ได้ไหมโอเครอเรียกปิด kill วีล่าไปได้นะผมก็พยายามกันนะแต่ว่าไบรอนเขาเล่นผมหนักจริงเหนือสู้ได้แต่ผมเห็นทีริช้าไปนะก็เลยโดนเก็บไปจากทีริผมเปิดสกอร์ดูทีริ kill ไป11อ่ะจากช็อตที่ผมตายนะก็ทำให้ทีมเกือบแพ้มาเหมือนกันแต่ก็ยังดีนะครับผมเกิดมาทันเอลสุก็เคลียร์ creep ไปเสร็จเรียบร้อยแล้วผมโฟกัสไปที่ทีริก่อนนะว่าเหยียบ ulti โดนบิวโลด้วยก็เลยได้ kill มา2ตัวเลยส่วนตัวถ้า 1-1 กับทีริตอนนี้ผมว่าผมสู้ไหวนะแต่ว่าฝั่งข้ามมันมี carry ถึง2ตัวนะมันทำให้เราเล่นยากมากขึ้นเพราะว่าในเกมเนี้ยผมเหมือนแบบเป็นตัวล้วงอีกตัวหนึ่งเลยอ่ะผมต้องโฟกัสวีล่าโฟกัสฟินิกโฟกัสทีรินะแล้วเพื่อนเราเหมือนจะไปไล่ปิดฟินิกตรงด้านล่างเหมือนจะมีบวกกันนะเล็กๆน้อยๆ แล้วรอเลี้ยวเขาพิมพ์บอกว่ารอทีริตัวเดียวเลยผมที่ยังมี reflex ไวชลาอยู่ก็หลบไบรอนมาได้นะ fight นี้ตอนแรกผมคิดว่าจะไหวนะเพราะว่ามีคีล่าแต่เหมือน skill เขาไม่พร้อมหรือเปล่าก็เลยทำให้ผมเหมือนแบบช็อตนี้กลายเป็นช็อตที่ประเมินตัวเองสูงเกินไปก็เลยร่วงไปนะ <laughs> แต่ก็เป็น fight ที่คุ้มนะครับทำให้ฝั่งข้ามตายไปหมดเลยทีมเราก็ตัดสินใจดันบ้านขึ้นไปนะผมก็เลยพิมพ์บอกไปว่าจบจบนะคีล่าก็พิมพ์มาว่า ping ตอนนี้เป็น3-2นะฝั่งข้ามแต่ว่าเหมือนบิวโลจะใช้ ulti ไปกับเอลสุแล้วช็อตเนี้ยถ้าผมเป็นลอเลี้ยวผมเข้าไปสไลด์ลำแล้วเจอทีริอยู่ต่อหน้าแบบเนี้ยแล้วพอรอเลี้ยวไม่กล้าเข้าไปลำนะก็เลยทำให้คีล่าที่มีเลือดครึ่งหลอดร่วงไปก่อนเลยแล้วก็ต่อด้วยรอเลี้ยวไปอีกตัวหนึ่งแต่โชคดีนะเกมนี้เอลสุตีธรรมดานะทำให้เราได้ป้อมมาถึง2ป้อมเลยสวยจัด ช็อตนี้ก็เป็นช็อตสวยของเอลสูเหมือนกัน ถือว่าพลิกแพลงสถานการณ์ได้ดีเลยทีเดียว แต่ส่วนตัวผมมองว่ามันไม่คุ้มนะ เพราะว่า God กำลังจะเกิดนะ แล้วเราตายไปถึง 2 เป็นตัวป่ากับตัว mage ที่เป็นตัวจ่าย damage ทั้ง 2 ตัวเลย แล้วในช่วงแบบ 15 นาทีอย่างเงี้ย God เกิด ผมว่ามองว่าป้อม 2 ทาง barrack 2ทางกับ God สำคัญกว่านะ ก็เป็นไปตามคาดผมพยายามจะเดินไปโซนนะ แต่ว่าเห็นวีล่าแล้ว ผมเตรียมจะกด ulti แล้ว แต่ว่ากด reflex ไม่ทันนะ ไวชลาเกิน แต่อย่างที่ผมบอกถ้าเรามี ulti เราก็สามารถสวนวีล่าได้นะ จริงๆ ถ้าผมตามไปสไลด์ยิงอีกทีนึงก็น่าจะได้ kill แต่ว่าน่าจะขิดเหมือนกัน ก็เลยเลือกที่จะถอยมารอเซต เคลียร์ wave ช่วยกันก่อนนะ ฝั่งเราก็พยายามเคลียร์ wave นะ เพื่อที่จะแบบไม่ให้ wave มันถึงบ้านนะ ถ้า wave ถึงบ้านก็โอกาสป้อมแตกค่อนข้างสูงเลย เพราะว่าฝั่งข้ามมี carry 2ตัวนะ ตีแบบคนละที2ทีก็ร่วงแล้ว ผมพยายามพิมพ์บอกเพื่อนนะว่าแบบให้เคลียร์เลนก่อนนะ นี่เคลียร์ก่อนอะไรเงี้ย เออ เพราะว่า ถ้า creep เข้าป้อมก็คือซวยอะ่ะ แบบถ้าเราบวกแล้วแพ้ fight อ่ะ เออซวย อันนั้นคือซวยของจริงเลย แล้วเพื่อนเราก็แบบฝืนดันขึ้นไปเดินขึ้นไปก็โดนเรียบร้อย ก็ทำให้แบบแกลกกับป่าของเราที่เป็นคีล่าแตกไปก่อนเลยตายไปก่อนเลยช็อตนี้คือกันบ้านไม่ได้แล้วต้องกล้าเล่นแล้วแต่ว่ารอเลี้ยวก็ไม่กล้าเข้าผมก็ไม่เข้าเหมือนกัน คือแบบโอกาสแพ้มันแบบ 100%แล้วตอนเนี้ยเราไม่มีตัวแท้งตัวรับ damage ใช่ไหมแล้วก็ มีก๊อตด้วยฝั่งข้าม แล้วฝั่งข้ามก็มีถึง 4 ตัว carry 2อะไรเงี้ย ผมกระโดด ulti เข้าไปก็ร่วงแบบ ด้วยความไวแสงแล้ว อันนี้ผมก็พยายามกันเต็มที่นะ ก็เรียบร้อย แพ้เป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคน แต่ว่าการแพ้ครั้งนี้ก็มาจากเกมนำนะ ทีมเราประมาทค่อนข้างบ่อย ผมก็ประมาทไปรอบหนึ่งตรงเลนบนนะ ก็ ทำให้แบบอาจจะฝั่งข้ามได้เงินแล้วก็พลิกเกมกลับมาได้ เรามาคุยกันถึงเรื่องโบบารอนใน patch นี้กันดีกว่านะทุกคน ผมมองว่ามันเล่นได้เลยมันเก่งเลยนะครับ แต่ว่ามันไม่ได้โกงแบบโกงสุดๆ จนถึงขั้นที่แบบต้องแบนนะครับ ตัวรับมือโบบารอนที่ผมเล่นโบบารอนมาแล้วสู้ยากก็จะมีฉีมีมาลอดนะครับ ถ้าใครยังแก้ไม่ได้เลือก 2 ตัวนี้มานะ ส่วนใครที่คิดจะเอาไบรอนไปแก้โบบารอน ผมบอกเลยว่ายากมาก ยากจริงๆ ถ้าชนเลนกับมันจริงๆ ผมแนะนำให้เอาฉีมานะครับ แต่ว่าถ้าแบบเราแบบไม่อยากใช้ฝีมือเยอะก็เอามาลอดมาแล้วก็เน้นปาดให้โดนแค่นั้นพอ แล้วก็รอสู้ตอนเมียนตีเท่านั้นนะครับมาลอดไม่งั้นคุณจะโดนตอดฟรี แต่ว่าถ้าเป็นฉีเนี่ยเล่นยังไงก็ชนะโบบารอน <laughs> ส่วนใครที่จะเอาโบบารอนไปลง rank ผมบอกเลยว่ามันไปได้ 4 ตำแหน่งเลยนะครับ ยกเว้น roam